เออ เอาลงต่ำๆเออ อัปเดตเรื่องเฒ่าพ่อพี่น้อง เบิ่งชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ป้าทิงโท ต้องพี่ สวย ทางภู มองขาง แต่ละแต่ละ อืม
มืดฟ้ามืดฝนพี่น้อง พายุเริ่มเข้ามาอีกแล้ว ตกมื้อสองมื้อ
อืม อืม
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
เขาก็เจ้าม่านหมดเลยเอ้ยโมเมนม่านออกแล้วเฮ้ย เขาออกหมดแล้ว
เอา เข้าออกล่ะ
เขา ออก เป็นห่วงกอง สวยมุมนั้นน่ะสวย สวยมาก
เขาบรรบรรยากาศธรรมชาติโอ้ย เสียพี่น้องเบิ่งหนทาง
เยอะ ป้าตะคุมบักเลิกหนึ่ง คุม จนเข่งตีนโหลด ไปสนับก่อน ไปสนับก่อน
โอ้
สนิก่อน
สบายดีพี่น้องสุขสุขคน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป่านาอา เบิร์ดสุขูสุโค ที่กำลังเบิ่งกำลังชมอยู่ ออกนอกเลยพี่น้องมานี่ โอ้ยโหลดก็จะเป็นเต้น โอ้ย ออกมาจากเคลื่อนเสียดโหลดเอ้ยโหลดเข้ามาเสียด มัวแต่เลี้ยวซ้ายลืมเบิ่ง มันกระแลนมากเกินอันนั้นก็ได้ กวิดกันอยู่ดอก สำหรับ หลายขู่และคนที่ถามไทยเรื่องอาการเฒ่าพ่อออกมา เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังมื้อนี้นะ ว่ามันเป็นอย่างไรแน่ อาการเล่านะบ่ตอนนี้นะ ขอบบุญขอบคุณขอบเบิกขอบใจหลายๆเบิร์สุขุสุขคนที่ให้ความสนใจและกะให้กำลังใจ ที่ถามไทยกันเข้ามา เป็นอะไร ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ก็ดีขึ้นแน่พี่น้อง ดีขึ้นแน่แล้วเพราะว่าบ่ได้ใส่เครื่องช่วยหายใจ สิได้ใส่แต่ช่วงบางเวลาคันเลาเมื่อยก็แล้วก็ใส่ บ่ได้ใส่ไว้ประจำอะนะ บัดเลาเมื่อยแรงแรงมาแบบนี้ก็ใส่ให้เลา สาเหตุที่เลายังเมื่อยน่ะคือเลายังกินข้าวบ่ได้ กินได้แต่น้ำต้มข้าว เนาะ กินได้แต่น้ำต้มข้าว กินได้ก็บ่หลายดอก กินได้น้อยเดียวหนึ่ง มันบ่มีแรง บ่มีแรงเราสิสู้กับพยาธิ ตอนนี้เลาก็นอนอยู่ ตอนนี้ก็นอน กินได้แต่น้ำนะว่าแล้วก็ ได้แต่น้ำ ปีที่แล้วนี่ยังเห็นแบบแข็งแรงปึงปังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จั่งว่าชีวิตคนเรานี่มันบ่แน่นอนอีหลีเดะ เกิดแก่เจ็บ
ซึ่งกล้วยทำงาน
มันก็ต้องได้เจอกันเบิดทุกคน เดี๋ยวขากลับมาก่อนสิซื้อ แต่ว่าเวลาที่ป่วยนะพี่น้อง เวลามีคนป่วยหรือว่ามีคนคลอดลูกใหม่นี่นะ สิ่งที่เราแนมบ่เห็นน่ะ มันมักสิมาก่อกวน บ่แม่นว่าก่อกวนซื่อซื่อดอก มันอยากหั้นแหล้ว มันคิดอยาก อืม มันหอม มันก็มาตอมจั่งซี้นะ มันมาตอม มันมาใกล้ หลายคนอาจสิบ่เคยเห็นแล้วก็บ่เชื่อเนาะ แต่ว่าหลายคนที่เคยเห็นเขาเจ้าก็เชื่อในเรื่องนี้ คันเลาอยู่แบบปกตินะ กับ ก็ปกติก็นอนธรรมดาแบบคือคนไข้ธรรมดานะ อย่าเด็กลงหลายกล้องนะ ขึ้นสูงสูง เออ คือคนไข้ธรรมดานี่แหล้ว เวลาเราอยากกินน้ำเราก็ว่าเอาน้ำให้กินแหน่ เวลาเราปวดเยี่ยวเราก็บอกว่าปวดเยี่ยว เอาลุกแหน่ เวลาเราอยากนั่งเราก็บอกว่าเอาลุกนั่งแหน่ นี่นะธรรมดา บัดยามเวลามีแนวมาวนโพน เดี๋ยวเราก็หมุนมัด อืม แล้วเราก็อึดอัด อืม เดี๋ยวเราก็เมื่อยจั่งซี้ กำลังสิไปธุระ คือเย็นแท้วะ ไปสองคนพี่น้อง ที่เหลือไปไสเบิด ที่เหลือกะบ่ได้ไปนำ เพราะว่าเราไปเวียก เหยียบเวลาพี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็เหยียบเวลา อืม เหยียบเวลาแล้วแบบฟ้าวไปแล้วก็รีบมา รีบไปรีบมาแบบนี้นะ มันบ่คือแต่กี้ได้เวลาเราไปไสก็เราก็ไปตามใจฉัน แบบบ่ต้องกำหนดเวลา อันนี้โลสิไปไสก็กำหนดเวลาว่าต้องมาให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ไปตอนนี้ต้องกลับมาตอนนี้ ช่วงนี้ก็ลำบากแน่พี่น้องเอ้ย ตามที่เห็นนั่นแหละ เนาะ เฝ้าคนป่วยเฮ้ย ผู้ใดที่เคยผ่านจุดเฝ้าคนป่วยมาก็น่าสิรู้ดีดอก ว่ามันลำบากส่ำใด หลายอันหลายแนว เว้าถึงกะ เนาะ เราน่ะคันแม่นบ่มีผู้ใหญ่ใจดีคอย support นี่ก็สิหนักเติบอยู่ เพราะว่าการใช้จ่ายแต่ละมื้อถามเชฟโลดหันหน้าไป ถามพ่อครัว การใช้จ่ายเรื่องอยู่เรื่องกินน่ะหันหน้าไป บอกเพิ่นแหน่
บอกโลด
เอ้าก็เว้าติ โตเฮ็ด โตเป็นอั่นคนเฮ็ดกิน
หมูหมูก็ซื้อเทื่อละสามโลพี่น้อง
มันต้องได้ใช้ได้จ่ายพี่น้องเอ้ยแบบ
คือเฮ็ดกับข้าวมันก็บ่ได้มีอย่างเดียวเนาะมันก็มีหลายอย่างผักหญ้าหรือว่าอาหารหลายเมนูมื้อหนึ่งบางเทื่อสองเมนู
หันหน้าไปหาโตพู้น
เอา
อืม
บางเทื่อก็สองเมนูสามเมนูมื้อหนึ่งสั่งหมูมาสองโลสามโลนี่เฮ็ดเทื่อเดียวเบิด
อันในส่วนนี้เราก็ต้องขอบคุณเอื้อย
คนหลาย
ป้าลุงเบิดสุผู้สุคน ทั้งเอื้อยทั้งหยังหั้นแหละ เบิดสุคนนั่นแหละ ที่ช่วยเหลือ เรื่องค่าอยู่ค่ากิน ถึงมันสิเป็น ถึงสิเล็กน้อยสำหรับเพิ่น แต่มันมหาศาลสำหรับเรา เพราะว่าในช่วงเวลานี้นะ คนอ่อนไหวกำลังใจสำคัญที่สุด ที่สำคัญก็คือกำลังใจหั้นแหละ เนาะ ก็มีแบบว่า เออ เอื้อยบ่มี อ่า อิหยังเกาะ บ่มีหยังให้เด้อ แต่สิเบิ่งคลิปให้ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ เบิ่งคลิปให้ก็พอ เนาะ คันเว้าเรื่องอันเฒ่าพ่อขึ้นมานะเราน่ะเครียด บ่ม่วนพี่น้องเอ้ย มันบ่ม่วน ไคแหน่แต่อยู่กับเจ๊อำมาลากากีพอได้หัวแหน่นำนาง พอได้หายเครียดแหน่ คันเว้าเรื่องเฒ่าพ่อขึ้นมาน่ะเครียด เราบ่อยากเว้าซ้ำ แต่ก็ดีแหน่ก็สาธุ ให้เลาส่วงเลาเซาเลาหายซะ ลุกย่างได้ไปเป็นลุกกินข้าวกินน้ำซะ เนาะ ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว ที่ผ่านมาน่ะหนักกว่านี้อีก เริ่มตั้งแต่วัน วันพระใหญ่ที่ผ่านมานะ เลาหนักแรงอีหลีเดะจน ก็ เราก็บ่เคยเห็นดอก เห็นก็สิเห็นในอันละครการแสดงหั้นนะแบบ วินาทีของคนแบบใกล้ตายน่ะนะ เราก็เห็น เห็นแต่ในละครที่เขาแสดงเอา แต่นี่นะเรามาเห็นตัวจริง ก็เลยจนบ่จักฮอดแนวสิเว้า เว้ามาแล้วมันเศร้าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถึงว่าทุกคนมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ดอก หลีกหนีบ่ได้ดอก ความตายนะ เนาะ <coughs> เบิ่งเบิ่งกันไปพี่น้องเอ้ย เอาว่าเทิงบ่เห็นอีจ้อยมื้อวานนี้เบิดมื้อเลยเนาะ มื้อนี้ก็บ่เห็นมันไปไสเนาะ
อยู่ในเรือนนั่นแหละ
กำลังย้อง ว่าอยู่ในนี่ประจำมันหายไปแล้วอีเน่านี่ก็ได้
คงบ่โทรเรามานำ
อืมบ่โทษดอกมันมาเอง จักนาทีแล้วนะ เอาส่ำนั้นก่อน ทางแคบพี่น้องเอ้ย ปล่อยให้รถไถขึ้นมาซะก่อน
ทางก็เป็นโศกเป็นเหว อ่า
เป็นเหวไปละ
สังเกตเบิ่งทาง
เป็นเหวไปละ
รถแล่นได้เลนเดียว
ยามฝนมันเป็นเหว ยามแล้งมันเป็นฝุ่น อืม บรรยากาศ ธรรมชาติบ้านนาพี่น้องเอ้ยก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ดอกอิหยังอะ ยามแล้งนะ
เอาเขาเจ้าขายหยังวะ
ม่วงสุก
กับอิหยังอะ ถั่วดิน
ถั่วดิน
ม่วงสุกยามนี้คือมีวะ
อ้าวเปิดเข้าไปยังบัดนี้ ด้านขวามือนี่ก็สิเป็น น้ำคำพี่น้อง น้ำคำยามแล้งมันสิเป็นน้ำคำโอ้ยงามเด้ กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์ให้ แน่เป็นกำลังใจให้แน่ ด้านด้านซ้ายมือนี่ก็สิเป็นน้องบัว
โอ้
บัวแดงพี่น้อง น้องบักใหญ่ สายบัวเก็บสายบัวมากิน มาตำ
แกงปลาช่อนสายบัว
ตำสายบัวกุ้งสด <coughs> เราเห็นโหลดเขาอยู่บนนอก
มืดฟ้ามืดฝนเนาะ
หลีกให้คอยแน่คอยฟ้าว คอยฟ้าวฟ้าว ทางทางหนาก็เปื้อน บอกเรื่องว่าฝนตกมาเมื่อคืนนี่นะ ชั่ว เอาฟังแต่บัดนี้
สังเกตเบิ่งทาง
<laughs> พี่น้อง
หนีบ่พ้นบ่ต้องหลีกดอก
อ่าเนี่ย โอ้ยสิไปอย่างไหนนี่ ว่า
เลิกตื้นก็บ่รู้เพราะมีแต่น้ำ
จะเลิกตื่นทำไมอ๋อ หวาดเสียว อย่ามันคา ป้าแต่พี่น้องธรรมศาสตร์ท่านนี้ กดไลค์กดแชร์กดเบิ่งให้จบคลิปให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ
สังเกตเบิ่ง
เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮากดเบิ่งให้จบคลิปแน่ ช่วงนี้เฮาก็บ่มีคลิปให้เบิ่งคือ เบิ่งหลายคือหลายๆช่องนะหลายๆช่องเขามี คลิปให้เบิ่ง ถ่ายไปกะ ทำถ่ายยิ้มกบเกลือน กบเกลือน อ่าสภาพ ที่เป็นอยู่ นี่คือถนนใช่ไหม แล้วก็อืม
โอ้
ทุ่งนาทั้งพี่เฮ้ย งาม อ้าวผมเป็นฝนตกแต่เฮ้ยนะ เนาะ ตั้งพูดนะ ฝนตกนะฮะคอยว่า
ฝนกำลังมาพี่น้องเอ้ย
เอาโอ้ย เอา เขาสิไปไสนี่ โดดลงนี่หรือเปล่านี่
สังเกตเบิ่งถนน
โดดลงนี้
ตวบ
โอ้ย ย่ามันเป็นน้องเหลิกนะพี่น้อง ฝนตกทางนั้นนะ มันคือครึ้มมาวะมื้อนี้วะ
สองข้างทางก็สิมีแต่ ทุ่งไร่ทุ่งนา
มันคือสีสันทั่วๆทั่วๆ เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตามหันกล้องหน้ามาแล้วพี่หันมา ขอบคุณโอ๊ยขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามเด้ออยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุขคน สุขสมหวังจงเป็นของทุกทุกท่าน สบายดีร่ำรวยร่ำรวย
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย